สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับนักสะสมเสื้อที่รักนะครับ วันนี้ก็มาดูเสื้อใหม่นะครับ มาแล้วนะครับ เสื้อเลสเตอร์ซิตี้นะครับฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นะครับ จะเป็นเสื้อเลสเตอร์เหย้านะครับ ในเกมพรีเมียร์ลีกนะฮะ ครับ <coughs> สปอนเซอร์จะเป็นสปอนเซอร์รายใหม่นะครับ BC Game นะครับ ว่ากันว่าเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกิจกรรม Entertainment นะฮะ <coughs> โลโก้ก็จะเป็นของ Adidas เหมือนเดิมนะครับ ไซส์นะครับ มีตั้งแต่ไซส์ XS S M L XL แล้วก็ 2XL นะครับ ของเพิ่งมาเมื่อวานนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นสาขารางน้ำนะครับ ราคา 2,850 บาทนะครับ ใช้สิทธิ์ลูกค้าสมาชิก King Power ได้นะครับ ครับ เสื้อนะครับ มีลายคล้ายๆแพ็กแมนอยู่นะครับ ลายด้านข้างนะครับ สังเกตนะฮะ คอเสื้อนะครับจะเป็น Fox Never Quit นะครับ แขนขวาจะเป็นเบียร์ไส้ง่อนเหมือนเดิมนะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ สามารถติดเบอร์นะครับ ติดเบอร์ติดตัวอักษรได้นะครับ นี่จะเป็นลายนะครับลวดลาย เรามาดูด้านแขนกันบ้างนะครับ แขนนะฮะ ข้างบนก็จะเป็นคลิปสีขาวนะครับ ลวดลายด้านข้างของเสื้อนะครับ ก็จะเป็นลายน้ำนะครับ แบบนี้เลยนะฮะเหมือนลายคลื่นนะครับ ข้างในเสื้อนะครับก็จะเป็น Made in Cambodia นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็หลายภาษานะครับ เบียร์ไส้ง่อนนะฮะนี่เราจะมารีวิวจากที่ร้านนะครับนี่ด้านข้างนะครับ จะเป็นลายด้านข้างนะครับลายด้านข้างก็จะลากลงมาถึงด้านล่างนะครับ จะประมาณนี้นะครับนี่จะเป็นเนื้อผ้านะครับ ข้างในดูปรุโปร่งนะครับ น่าจะใส่เบาสบายอยู่นะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใหม่นะครับ BC Game นะฮะ BC Game ตอนนี้เสื้อเหย้าของฤดูกาลใหม่นะครับ ก็มาแบบเดียวนะครับ แต่มาทุกไซส์นะครับ ตั้งแต่ XS S M L XL แล้วก็ 2XL นะครับ ส่วนเสื้อเยือนกับเสื้อเชิ้ตยังไม่เข้ามานะครับ ก็จะเรียกว่ามีแค่เสื้อเหย้านะครับ ซึ่งใส่ในเกมที่เตะที่สนาม King Power Stadium เท่านั้นนะครับ อาร์ม EFL ยังมีขายอยู่นะครับ แล้วก็จะมีอาร์มพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็ตัวอักษรนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีครบหรือเปล่านะครับ นี่จะเป็นเซลล์สำหรับเสื้อซ้อมนะครับ จะเป็นเสื้อซ้อมของฤดูที่แล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกเสื้อยืดนะฮะ เสื้อตัวนี้ก็สวยดีนะครับ เป็นเสื้อสเตรทแบ็กนะครับ เสื้อยืด ก็จะมีหลายไซส์นะครับ เสื้อเด็กก็มีนะฮะ ส่วนเสื้อของฤดูกาลที่แล้วนะครับ เหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะครับ ก็ลด 50% นะครับ จะเป็นเสื้อของฤดูกาลที่เป็นแชมป์แชมเปี้ยนชิพนะครับ มีเหย้าเยือนนะครับ แล้วก็เสื้อเชิ้ตนะฮะ เหลือบางไซส์นะครับ ไม่ได้เหลือทุกไซส์นะฮะ ส่วนเสื้อโกก็เหลือเล็กน้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่จะเป็นช็อปเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่ King Power รางน้ำนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ